อหรือเปล่ากับเตียงตรวจโรคแบบเดิมๆ ทุกครั้งที่เข้ารับการรักษา ผู้ป่วยต้องขึ้นลงบันไดตลอด เนื่องจากตัวเตียงไม่สามารถปรับระดับความสูงได้ ทำให้ไม่ตอบโจทย์ผู้ป่วยที่เป็นเด็ก ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุมา วันนี้ Hospitop มีนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาแก้ไขปัญหา กับเตียงตรวจโรคชนิดไฟฟ้า ยี่ห้อ Medik รุ่น DP-Z02 เหมาะกับโรงพยาบาลยุคใหม่ Smart Hospital เสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานให้กับแพทย์ พยาบาล ส่งผลดีต่อผู้ป่วยโดยตรง ตัวเตียงควบคุมง่ายๆ ปรับระดับได้ด้วยรีโมทคอนโทรลด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน 2 ตัว มีล้อที่ฐานง่ายต่อการเคลื่อนย้ายเพื่อความสะดวกต่อการใช้งานค่ะ ส่วนประกอบต่างๆของเตียง ส่วนรองรับศีรษะและส่วนหลัง ส่วนรองรับลำตัวจนถึงปลายเท้า ล้อที่ฐานเตียงด้านหน้า 2 ล้อ ล้อที่ฐานเตียงด้านหลัง 2 ล้อ พร้อมระบบล็อกล้อแบบเซ็นทรัลล็อก แกนใส่กระดาษทิชชู่ แป้นเหยียบล็อกเตียง รีโมทคอนโทรล มอเตอร์ไฟฟ้า คุณสมบัติและการใช้งาน ตัวเตียงมีขนาดความกว้าง 68 เซนติเมตร และยาว 184 เซนติเมตร รองรับน้ำหนักได้ไม่เกิน 180 กิโลกรัม ควบคุมด้วยมอเตอร์ชนิดไฟฟ้าจำนวน 2 ตัว ที่นอนกันน้ำและสารคัดหลั่ง เพราะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์โพลียูรีเทน จึงทำให้ทำความสะอาดง่าย ด้านในเป็นโฟมชนิดเดนซิตี้ มีความหนาแน่นสูง และมีความหนาไม่น้อยกว่า 5 เซนติเมตร สามารถเลือกสีที่นอนได้ 3 สี คือ สีดำ สีครีม และสีขาว บริเวณด้านหลังของตัวเตียงมีแกนสำหรับใส่กระดาษทิชชู่ การใช้งานเบื้องต้น ตัวเตียงสามารถปรับระดับส่วนรองรับศีรษะและส่วนหลัง สามารถปรับท่า backrest โดยใช้รีโมทคอนโทรล ปรับได้ไม่น้อยกว่า 70 บวกลบ 5 องศา และรีโมทคอนโทรลสามารถปรับระดับความสูงได้สูงสุด 85 เซนติเมตร และปรับระดับลงได้ต่ำสุด 49 เซนติเมตร ที่ฐานเตียงมีล้อสำหรับเคลื่อนย้ายไปมาเพื่อความสะดวก มาพร้อมระบบล็อกล้อแบบเซ็นทรัลล็อก เพื่อเพิ่มความมั่นคงของเตียงมากยิ่งขึ้น โดยสามารถเหยียบแป้นล็อกเตียงเพื่อเคลื่อนย้ายตัวเตียงไปมาได้อย่างสะดวก การทำความสะอาด เช็ดทำความสะอาดผลิตภัณฑ์ด้วยน้ำยาทำความสะอาด น้ำสบู่อ่อน หรือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ จากนั้นล้างด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆ แล้วเช็ดให้แห้ง หากมีข้อสงสัยและต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับสินค้าและผลิตภัณฑ์ กรุณาติดต่อบริษัท Hospitop Equipment จำกัดค่ะ